เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อเช้าใบได้สุ่มทีมไปเล่นโหมดทั่วไปธรรมดามาค่ะ ไปเจอใครก็ไม่รู้ใบไม่รู้จักแถมอ่านชื่อเขาไม่ออกอีก เล่นไปเล่นมาสักพักใบก็ตาย ตามสเต็ปไก่ต๊อกนั่นแหละค่ะ <laughs> และพอใบตายใช่ไหมทุกคนมันก็ตัดภาพมาที่เพื่อนร่วมทีม ตอนแรกใบก็คิดว่าเขาเน็ตหลุดหรืออะไร แต่ไม่ใช่ค่ะ น้องเขาแคมป์อยู่ แล้วสักพักเนี่ย มันก็กลายเป็นแบบเนี้ยทุกคน ใบงงมาก อยู่ๆน้องก็ร่วงตุ๊บลงไปข้างล่างเลย ใบก็งง อันนี้คือใช่ที่เขาเรียกทำบั๊กปะ แล้วดูตอนนี้มีหัวผุบผุบโผล่โผล่ด้วยนะ หัวทะลุกำแพง <laughs> สักพักหนึ่งน้องก็วิ่งไปชูบ แต่คือด้วยความที่อยากดูอะใบก็เลยตายอีกรอบ <laughs> แต่คราวนี้ใบดูผู้หญิงก็คือต้องบอกก่อนว่าเขามาด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ใบฟังไม่ออก น่าจะเป็นภาษากัมพูชามั้งคำเดียวที่ฟังออกคือมันฝรั่ง <laughs> แล้วก็เนี่ยคนนี้ก็ร่วงตุ๊บไปอีกแล้วอะคือเหมือนว่าเขากระโดดขึ้นหลังคาแล้วก็พับจอ แล้วก็ชักปืนกดสโคบอะไรสักอย่าง แล้วก็ร่วงลงมาเลยค่ะ เออสุ่มทีมมาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เจออะไรแปลกๆดี <laughs> ตื่นเต้นอะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย